สวัสดีเพื่อน YouTube ทุกท่านนะครับ เพื่อนช่องเกษตรอีสานชอบทำการเกษตรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ชอบในการ ปลูกหญ้านะครับ เลี้ยงวัวพันธุ์ดีๆนะครับตัวละ 20,000 30,000นะ นี่ครับ อันนี้เขาเจาะน้ำบาดาลนะแล้วก็ปล่อยลงไป นู่นปล่อยให้น้ำมันไปรดต้นหญ้านะครับ นี่ก็เพิ่งจะปลูกนะแปลงนี้ แล้วก็อีกนู่นนะครับวัวเขาก็จะทิ้งไว้นู่นนะไกลๆนู่นนะนู่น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  นะ ฝั่งนู้นก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่อีกแผงหนึ่งนะแต่ว่ามันขึ้นมาไม่ถึงนะครับเลยเจาะตรงนี้นะครับ เพื่อจะปล่อยโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ไหลลงไปนู่นนะครับ ในแปลงที่วัวกินหญ้าอยู่เขียวๆนู่นครับ แล้วก็ช่วงด้านบนนี้เขาก็จะปลูกวนผักสวนครัวนะ นี่ครับนี่ก็จะเป็นมะเป็นกล้วยนะครับ แล้วก็ เป็นมะนาวมะม่วงนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ ก็จะเป็นพริก ครับผักชีนะครับชีฝรั่งชีไทยนะครับ นี่ครับดูนี่ครับก็เหมือนบ้านเลยเพื่อนนะไม่เหมือนท่อมเลยนะผมดูแล้วมันเป็นเหมือนบ้านนะโอ้สุดยอดเลยเนี่ยต้นกล้วยสวยงามมาก บ่อนี้จะเจาะเพื่อติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับเดี๋ยวเขาจะ เอาไว้บนหลังคานะแล้วก็สูบน้ำลงไปรดต้นหญ้านะรดต้นหญ้าเพื่อ ให้วัวกินนะครับฟาร์มนี้มีวัวประมาณ13 ตัวนะครับกำลังจะเลี้ยงนะครับนี่อันนี้ก็ หลังคานี้หมด 80,000นะเพื่อนเนี่ยนี่ราคา 80,000ที่เห็นนี่นะพร้อมค่าช่าง ก็โอเคนะ จะทำอีกโรงเรือนหนึ่งตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับนี่ ครับก็มากับทีมงานเจาะกำลังง่วนเลยครับ อันนี้ก็ เป็นน้ำวนนะเพื่อนเจาะ แล้วก็จะติดโซลาร์เซลล์เลย เขาซื้อมาติดเองนะผมไม่ได้ติดเขาก็เจาะอย่างเดียว แล้วช่วงว่างๆตรงนี้เขาก็จะทำเป็นคอกวัวอีกคอกหนึ่งนะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆที่สนใจทำการเกษตรนะเพื่อน YouTube ทำเลี้ยงวัวนะครับมันก็ เสียเงินครั้งเดียวนะครับ ก็ใช้โซลาร์เซลล์เนาะหนูก็ไหลไปนู่นเลยนู่นครับไปกระท่อมอีกหลังหนึ่งฝั่งนู้นเลย ยอดครับผม นี่ครับ เป็นพื้นที่ที่โอเคเลยนะเอาฝากเพื่อนๆที่ชอบเลี้ยงวัวนะครับ ที่ทำการเกษตรนะที่จะมาเลี้ยงวัวที่บ้านนะก็ลองดูพื้นที่ลองดูเอาวิธีการของคนที่เข้ามาก่อนนะ นี่ครับมีต้นกล้วยต้นอะไรนะครับปลูกบ้าน บ้านนกดาวโอ้สวยงาม โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะอะไรให้เพื่อนได้ดูกัน กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ